สามคำที่ห้ามพูดถ้าไม่อยากเลิกกับแฟนนะครับคำแรกเนี่ยก็คือคำว่ากูบอกมึงแล้ว สมมติความเห็นไม่ตรงกันนะครับตัดสินใจอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วแบบเอ้ยคนหนึงบอกจะไปซ้ายคนหนึงบอกไปขวาปรากฏว่าถ้าคนหนึ่งเนี่ยอ่ะเชื่ออ่ะไปทางขวาก็ได้ปรากฏไปผิดทางนะครับขับรถหลงทางแทนที่คนฝั่งซ้ายเนี่ยจะพูดว่ากูบอกมึงแล้วไงว่าอย่าเลี้ยวทางนี้โหมันเป็นแต่ซ้ำเติมกันแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนวิธีนะครับว่าเฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะผิดทางก็ผิดทางเดี๋ยวเรามาหาทางกันใหม่ มันจะให้ความรู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกันครับแล้วมันจะรู้สึกว่ารักกันมากขึ้นนั่นเองคำที่สองครับเปรียบเทียบกับผู้ชายคนอื่น คนเรานะไม่มีใครชอบเปรียบเทียบหรอกไปเปรียบเทียบเขากับผู้ชายคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นการหักศักดิ์ศรีเขาแล้วจะไม่มีผู้ชายคนไหนเนี่ยยอมหรือว่า happy ครับเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหเสียกำลังใจมีแต่จะทำให้ความรักสั่นคลอนนะอย่างที่สามนะครับก็คือทะเลาะกันแล้วท้าเลิกครับเอะอะท้าเลิกเอะอะท้าเลิกอันนี้ผมบอกนะครับว่าผู้ชายเนี่ยคิดจริงๆนะเวลาผู้หญิงพูดอะเขาจะไม่ได้คิดว่าแบบโอ้ต้องตามง้อตามอะไรแต่เขาจะรู้สึกว่าคนนี้แบบเหมือนไม่มั่นคงทางอารมณ์หรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่วีนง่ายปรี๊ดง่ายหรือเปล่าเหมือนความรักครั้งนี้มันไม่มั่นคงนะครับไปไปมาๆเขาจะถอนการลงทุนพูดง่ายๆคือแทนที่เขาจะ invest หรือว่าลงทุนกับคุณเนี่ยเขาก็จะแบบถอยถอยถอยไม่เอาละคนนี้ใส่ใจคุณน้อยลงได้นะครับถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับดีๆมากกว่านี้อีกนะครับให้กดติดตามช่องครูวู้ดดี้ไว้นะครับคุณจะได้สาระดีๆกับวิธีทำให้ผู้ชายเนี่ยคลั่งรักคุณอีกเพียบ